สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Soundless นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถมาให้เราเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับเดี๋ยวเราไปดูยางเดิมลูกค้านะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับนี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่านวมมันจะแบนไปนะครับแล้วก็มันจะเสื่อมสภาพเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเทียบของจากทางร้านครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางจากทางร้านเราเลยนะครับนี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่านวมมันจะหนาขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะใหญ่ขึ้นนะครับนี่เลยครับแล้วก็มีรูด้วยนะครับรูนี้จะช่วยระบายลมนะครับทำให้ปิดประตูได้สนิทมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทดสอบนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้จะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับอันนี้จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับเดี๋ยวดึงกระดาษดูนะครับว่าเป็นไงนะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าเราสามารถดึงกระดาษออกมาได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเทียบของจากทางร้านเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับจะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับในนี้จะเป็นยางจากทางร้านเรานะครับ เดี๋ยวลองดึงกระดาษดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดครับว่าไม่สามารถดึงกระดาษออกมาได้ง่ายๆนะครับ เราจึงรับประกันได้นะครับ ว่ายางเรานะครับ สามารถกันเสียงกันลมกันกลิ่นได้ดีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับร้านเรานะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless เราได้เลยนะครับ